สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็น หมกปลาลูกคอกจ้ามื้อนี้โอ้คือได้หลายแต่มีด
เออไปสอนดำน้ำหมู่บ้านนี่จ้ะ
ถือว่าหลายเด้นี่ จากเครื่องปรุงก็สิมีเป็นเกลือบ่มีดเอาอย่างเดียว
แม่นเกลือเกลือกับชูรส
อย่างเดียวเลยแม่
กับชูรสลูก
เกลือชูรสจ้านี่ก็เป็นพริกสดเป็นลูกโดดบ่มีอ่ะ นี่ก็เป็นตะไคร้จ้าตะไคร้ซอยเรียบร้อย
เป็นลูกโดดนั่นน่ะ แม่สิลองอันนี้ไว้
แล้วก็ผักอีตู่
แม่ยันตองมันแตกแม่เลยสิซ้อนกันหลายๆ
จ้า เตรียมห้องไว้จ้าว่าที่นี่เตรียมห้องหมกบัด
นี่
เอาไปล้นไฟแล้วจ้าใบตองมันจังแบบว่าบ่แตกได้มีอิด
หมกหอมๆเลย
อ่อน จ้าเอาไปก็มาปรุงกันเลยอู้
เมนูมันนี่ก็สิกับแจ่วบองล่ะจ้ะถ้วยเก่าหมู่บ้าน
ตั๊กแตนทอด
จ้ะ คั่วนั่นล่ะ
บ่
แม่เอาน้ำมันมะพร้าวใส่หน่อยนึง
อืม เนี่ยจะว่ามันเผานี่จอยบ่มีน่ะ
จักหลิวแม่เอาใส่มันหอมมันคือ เริ่มเอาชูรสใส่เด้อบัดนี้
จ้าต่อไปก็เอาผงชูรสใส่เลยใส่เกลือผงชูรส
จังสิหอม
น้ำปลาไม่ได้ใส่บ่แม่
ใส่จักหน่อยบ่ลูกใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เนาะ
เรื่องสีไหมแม่
หอมๆเนาะ
จ้า ต่อไปเราจะเอาไผ่เอ้ยตะไคร้ก็มีแม่
แม่นเอาใส่นำกันได้เลย ความหอม
จะใส่อะไรคนน้ำกันนี่ก็ได้มี
แม่น
จ้า
ใส่เบิดเลยเนาะเพราะมันอ่อนๆ
ใส่ผักอีตูลงไปเลยใส่ตะไคร้ใส่เงามาพริก
โอ้
ตามเลยกับว่าคน
ย
คนให้มันเข้ากันแล้วก็หมก
เมนูนี่ง่ายคักจ้ะแต่แซ่บคัก
บ่ได้กินโดนเนาะ
จ้าไปสอนหมู่บ้านนี่จ้าอยู่ข้าง
มากิน บ่ไข่ฮวกก็มีแม่
ก็คือคือห่วงแล้วนั่นเป็นปลาลูกคอกอัน
ตัวใหญ่กว่าฮวกเนาะ
ได้หลายอยู่เด้อจ้านี่แบ่งกัน หมู่บักใหญ่นึง
อืม
ข้างอันเฮียนเพิ่นมันเป็นหอคลองน้ำไหมลูก
อืม
มันมีน้ำแล้วปลาบ่อน
จ้าต่อไปก็มาหมกกันเลยใส่หมก ใส่ไปเลย
ให้มันได้สามหมก แบ่งๆกัน
มันบ่นั่นโพดบ่แม่ยึด มันบ่น้อยโพดแต่ละหมก
หน่อยยังไงมันใหญ่โพดอยู่นี่
บ่
ใบตองบ่ใหญ่แม่ลูก
จ้านั่นก็เลี้ยงให้เบิ่งเลยแต่ละหมก
แบ่งๆกันอู้มาพริกเยอะเลย
จึกอย่าอย่าเยอะหลายได้มีแม่แต่ละอัน แม่นำนี่ โอเค จากก็รอมีเพชรหมกเลยแบบที่นี่ วิธีห่อผัดหมกบ่มี
จ้ะ
จ้า
รับรองแซ่บ
เอาหมกได้หมกแรกแบบนั้น
ตามคิว ห้ามแซงคิว
จ้าพับข้างข้างขึ้นบ่มีแม่
แม่น ตองบ่แตกดอกข้างใต้แม่ล้นไฟแล้ว
จ้า ต่อไปก็เอา
เดี๋ยวน้องมาห้องเนาะ ห้องขัดนะลูก
อึ๊บไม่เสียบลูกชิ้นจ้ะเอาไม้หยังก็ได้จ้ะมาแทงกับงัดไว้ ร้อยจ้ะหมก อันนี้ดีจ้ะเยอะๆจ้ะ
เตรียมทานไว้อย่างดีแล้ว
นี่ก็สิตัดไปตอนหมกก็ได้จ้า อ่าสิหมกประมาณนี้จ้ะ ใส่ปิ้งรีแบบ
แม่นพอไฟมันอ่อนๆ
ก็สิหอมพร้อมจ้ะหอมร้นไฟ
จ้ะ
แล้วก็สิตัดไปตอนกินแล้วจ้า
สวัสดีจ้ามากินหมกปลาลูกคอกนำกันเด้อจ้าเนี่ยให้เบิ่งกัน ได้สามหมก อันนี้คั่วตั๊กแตน มันย้ายก่อน
สวัสดีจ้ามาจ้ามาเยี่ยมกันจ้าบัดนี้ อู้แก้วบองแต่ว่านี่จ้ะ
อันนี้ถ้วยแก้วเก่าจ้า
พร้อมกับผักจ้ะกับมี
ตุยเลยมัน
ขัวแบบนี้แม่ถ้ากระแตนแม่เก็บเอาจ้ะ
แม่น คั่วตั๊กแตน
อืม
ใส่น้ำมันมะพร้าวหน่อยนึง
เจอทางวันมามี
อืม อืม
ค่ะค่ะ มันอยู่เห็นเนาะ
นั่น น้ำมันมะพร้าว
อืม เดี๋ยว ยังว่าแต่ว่ามี
ว่ามันสิบาย ของ
อืม
หอมค่ะ
มีว่านี่เนาะอันที่ว่าลูกดูได้เยอะ
กินมะพริกน้ำ อืม
อืม หอมครับ
พริกอยู่สวนเขาเลย
มีแก้วบองว่าเหมือนกัน
อืม
น่ามัก
ต้องหือทุกคำเลย
ครับ
เชฟแอล กินมะพริกอ่อน
แม่ก็แม่ว่าน
ลูกกาจ้ะ มันที่สีดำอยู่
ไม่เหมือนตอนนั้นเราไปโรงเรียนหรอ
อืม
อืม แต่ อีกเราไว้เนาะกินข้าว
เอาน้อยไข่แบบนี้
อืม
จะบหลายดอก จำมาอยู่
หมกปลาลูกคอกยังมี
อืม
ว่าไก่เกี่ยวพริกแล้วแม่ เนี่ย
พริกอ่อนลูกไม่เผ็ดหรอก
ไม่เอาพวกยามันแสบท้อง
<laughs>
อืม
กินผักมือนิดมือหน่อย
มันอยู่นั่น ก็จับ อะ อะ
บายเขา
ตั๊กแตนกับเจ้าบองเสียแล้วเนาะเข้ากันดีว่ะ อืม
จ้องแต่ปลาอย่างเดียวเลย
ป้าพี่แม่พี่หนึ่งโดนแล้ว
มันยามบ่สุก
มกโดนแล้ว ตอนนี้หกโมงกว่าๆจะตอนนี้เจ็ดโมงละ แฮะ หืมมากวนใจขาเขาบัดนี้ เครื่องแสบได้วีแบบ
อืม ตั๊กแตนอ่อน ถ้าหนึ่งมีปีกอยู่
น่าเกิดเวลาแท้แม่
มันตัวน้อยลง มันบ่ค่อยเต้น
บ่เลยปึ๊บ
มันงามขึ้นซื้อบ่ฮึ
อืม มันจืดจานเขาจานตาบันเนาะ ใช่ป่ะ
ห้าสิบ <laughs> หน่อยๆก็นี่
ไม่หากินเลย นี่อย่างอ่ะเนาะมันบอก
ก็หือ
แบบมันไม่ได้ปลาหมกคออย่างเดียวเลย
มันแซ่บเนาะ หอม
อืม
ต้องหอมต้องนัวเนาะ
อืม มันหอมแต่ไข่เลย ไม่ใช่ไข่อะไรก็อะไรไหมไข่อีตู กินไหมไม่กินอ่ะ
อืม
ไม่ไม่กินหรอ
เจ้าพ่อบ่ อืม
อืม น้ำชาฉันนะ
มันสิโดนเพิ่นเนาะ
อืมมาโดนพวกละ บ่อิ่มไหม
บ่ โซเลย
อืม หมกปลาแม่
อืม
น้ำชา ค่ะ อืมพริกพร้อม อืมบ่เผ็ดว่าซั่นแม่นบ่
<laughs> แม่แม่กินบ่เผ็ด
นี่เหรอแม่มันต้องเลยดิ
ปิดเลยเลย
จ้าคลิปนี้เนี่ยฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ได้จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ต่อนะยิด
กินต่ออยู่ข้างหลังหลายอยู่
เนี่ยสาวหมกก็ได้แม่
ยังสึกสองหมก
แค่หมกเดียวจะมีสีอิ่มล่ะ เนี่ยหมกหลายเนี่ย
ว่าจะฝากทางพุ่นหมกหนึง
บ๊ายบายจ้า